สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่ใช้รถยนต์ Mazda มานาน ใช้รถอยู่ดีๆ remote กดไม่ได้ ปลดล็อกรถไม่ได้ถ่านหมดหรือเปล่า เปลี่ยนเองยากไหม ต้องมีอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พิมจะพาไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทนะคะสำหรับรถยนต์ Mazda ไม่ว่าจะเป็นรุ่น มาสด้า2 CX-3 CX-5 หรือจะเป็น CX-8 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะคะ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นถ่านนะคะ ตัวนี้เป็นถ่านกระดุมนะคะ ก็คือขนาด 3 โวลต์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยจะเป็นอุปกรณ์นะคะ เราจะใช้เป็นตะไบหรือว่าเป็นตัว ประแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะ แล้วก็พวกตัวนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนแรกทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราหันกุญแจนะคะไปที่ด้านหลัง ตัวนี้จะมีตัวสลักด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะนำตัวกุญแจนะคะ แม่กุญแจออกนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตัวด้านข้างกุญแจนะคะ จะมีตัวร่องนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเอาอุปกรณ์นะคะ แงะนะคะ แงะลงไปตัวนี้นะคะ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปที่ร่องนะคะ แล้วก็จะมีเสียงดังแก๊กนะคะ อันนี้ไม่ใช่แตกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวล็อกนะคะของตัวกุญแจนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แกะออก แล้วก็แกะตรงสีดำๆนี้นะคะออกมา ตัวนี้นะคะก็จะมีฐานนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วเราก็เอาออกได้เลย แล้วเราก็แกะฐานนะคะ ที่เราซื้อจากร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือจะซื้อจากที่ไหนก็ได้นะคะ ขอแค่เป็นฐานแบบนี้ก็พอ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าตัวข้างในมันจะเป็นขั้วลบนะคะ เราก็ใส่ตัวขั้วลบลงไป นะคะ เราก็ประกอบให้เป็นเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็กดได้เลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะเข้าล็อกของเขาเอง แล้วก็เสียบตัวกุญแจ แม่กุญแจเข้าไป แค่นี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แล้วก็สามารถไปเปิดรถหรือว่าล็อกปลดล็อกรถได้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกเปลี่ยนถ่านเอง สามารถนำรถนะคะเข้ามาที่โชว์รูม Mazda พิจิตรเพชรของเราได้นะคะ เรามีบริการเปลี่ยนถ่านให้ค่ะ หรือว่าท่านใดสนใจสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ทางเพจ Mazda พิจิตรเพชรขอนแก่น หรือจะเป็นทางเพจ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะ หรือจะสอบถามเข้ามาทางที่เบอร์พิมพ์ก็ได้นะคะ 0956607924 ค่ะ หรือ Line ID SUNAPAPIM นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นเบอร์โทรนะคะของโชว์รูมอะค่ะ ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเปลี่ยนถ่านเอง แล้วก็เข้านำรถเข้ามาเปลี่ยนถ่านที่โชว์รูมได้ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นของรถยนต์ มาสด้า 3 CX-30 นะคะ คลิปต่อไปเราจะมาทำสาธิตวิธีการเปลี่ยนถ่านให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย